บ้านนายบอกเออมาเนี่ยเหรอ
บุงา
เออให้เป๊ะโทรอยู่มาให้โทร
บุหงาชฎาภรณ์
พอ
สาธิต
จีลังต่อ
พอจอพอ
การ
ต่อเพียงนู้นเนาะ
เจอวัดทำแล้ว นี่ว่าทำ
ไอ้
บุหงาชฎาภรณ์
งาน
ไอ้
สาธิตการออมซอ
งานว่าทำลงทำลงเนี่ยตู้ไม่เด้อไม่เด้อ
กลางทุ่งนาท่ามกลางลมพลิ้วไหว
ถูกออฟให้แล้วเนาะ ยีออฟเพิ่มเนาะ
อากาศ เย็นสบาย
รู้ชาวบ้านด้วย
อยู่ที่
เปิด
อยู่ที่
โลสิบสามบาท
กิโลสิบสามบาท
ไอ้
ถ้าหนึ่ง
เออให้โทรมาตรงหลังต่อให้คนโทรมา
กระสอบปุ๋ยก็ประมาณ สามสิบเจ็ดกิโล
เออ
ก็
พอแล้วเนาะ
สามร้อยกว่าบาท
แกเนาะพร้อมไหม เยอะพร้อมที่นี่นี่ เยอะเอาเลย
ตอนนี้ก็เหนื่อยแล้ว
ใหญ่จี้คือว่าเมื่อคือเปิ้ลนี่
รามให้หน่อยที่คนนี้
ฮะ
ต่อไปก็จะได้
กลับในกรุงเทพ
ทำการเทลงถัง
ให้กลับไปสั่ง
ไม่มาไม่เหมือนเทวดาเลย
เปิ้ลเปิ้ลว่าเทวดาเทว่าเปิ้ล
ดูลักษณะการเท เด็กสมัยใหม่ ไม่ค่อยรู้ ไม่ค่อยเห็น
ดูเนาะ
ดูการกุยข้าว
ดู โอ้ย
ใส่ปลาด
ให้ว่าโทรอยู่แม่ตรงงจีดังตะ
โอ้ชาวบ้านจะบิบแล้ววะแล้วซะ
แล้วก็น้ำก็น้ำไปโทรจันให้ไปทนโทรจี้โทรมาแม่เวลามงจีตาไม่ต้องโทรเจ้า
เพรองเพลงนี่เนี่ย ทุ่งนาเดนี้
ว่าเต็มให้ว่าต่ออะไรวันนี้เนาะ
ทุ่งนาแดนนี้คงร้างไปอีกนานเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เออให้ว่าเออโทรอยู่แม่อยู่ว่าตุง
เหลือเพียงกลิ่น
ลองcái
โคลนสาบควายเฮ้อเฮ้อ
đang to ว่านี่ตาบอยมาไปจีต่อหกโมงว่าไปจีต่อแปดแล้ว
กองฟางเล็กน้อย
แมวนี่อยู่ทางยาวสุด
ตาดีววิแต่แกโทรศัพท์ไปเองก็จะได้ไร
ได้ไงบ่ายโมงมาโมงจี บ่ายปีกี่โมงบ่ายบ่ายบ่ายสามโมงครึ่งไง
สามีทำงานดูภรรยานั่งคุยโทรศัพท์กับกิ๊ก
ตาบอยเนาะ อี น้องโมจีบ่ายสี่โมงครึ่ง อี
โอ้ยคือมันจุ
สามีทำงานดูภรรยาคุยโทรศัพท์กับกิ๊ก
cái môn chi là cái là môn là chi tăng mướn ở tăng số phang ta này nè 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 môn là bài này
ภูมิใจจริงๆหากผู้หญิงหญิงก็ไม่สน
thiệt ấy
เรามันคนจน หน้ามนคงไม่งง
ให้การ
มี
ให้การมากูอัพให้ก็อัพให้ให้
สาวใด สนใจรัก
แต่จีกัวนั่นจีไหนปนนั่นนี่
โอ้
กัวอันเพียจ้าปนแต่ปลาเลวิ่งนี่ปลาเลเหลืองลิ้น
หน้าเธอ จะรักเธอเพียงคนเดียว
มาเองนะปลาเอง
ไปให้
ตึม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 
ให้จีบ้านมา